ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอโลโน Channel นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรธานีวันนี้ผมมาดูเขาจับปลาลงหนองครับนี่ครับบรรยากาศคึกคืนเลยทีเดียวครับผมนี่คนเยอะมากครับ นี่ครับเป็นสระ บ้านป่าเรานะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ <laughs> ได้วะครับ ได้วะครับ บ่บัตรเท่าไหร่นี่ครับนี่ บัตรสองร้อย
ปลาไม่ว่าอยากหลายหรอกว่ามีปลาใหญ่แต่ปลาสอย
อืมมีแต่ปลาสอยเนาะครับเนาะ มาบ่ทันครับเขาเริ่มแต่ยังโมงนี่ครับนี่ ก็สามโมงเนาะ
ท่านก็เปิดกล่องพอดี
โอ้ครับ เอา ดังคุณ
ตอนเด็ดพอดีเอาปลาใหญ่ขึ้นเสียตอนที่ชมทีมงานกล้องเพิ่น
เตี้ย ปลาหยังน้อนี่เนาะ <laughs> ต่างคนต่างลุ้นดิ
ขึ้นมาแม่มาเร็วๆปลาใหญ่ขึ้น
เอามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ อ่า เขาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับผม นี่โอโลโน Channel ครับโอ้ช่องใหญ่เพิ่นมากครับนี่ โอ้ โอ้นี่ก็หมานอยู่นะครับเนี่ย แก้วครับแก้ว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  นี่ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม อ่าเก็บบรรยากาศไปเรื่อยครับผมนี่หมานมาน้อครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ โอ้ยสุดยอดครับผม โอ้ได้บรรยากาศอีหลีนะครับเนาะ มาเบิ่งครับ หมานมาเนาะครับ
ว่าเด็ก ทราบมีนะ
บัตรเท่าไหร่ครับนี่
สองร้อยครับผม
บัตรสองร้อยป่ะครับ โอ้คุ้มอยู่ดอกเนาะครับเนาะ
ผมอยู่หรอครับ
ต่างเอามวลนะครับเนาะ โอ้ติดละ ไอ้ได้หลายปานใดแล้วครับนี่ก็สิบโลไปครับ
ประมาณ
สิบโลนะครับ โอ้สิบโลก็คุ้มแล้วครับนี่
โล
พิแต่ว่าป่ามันหน่อยนะครับเนาะ
มานั่งมันเลอะ
น้ำเลิกดีครับ
กุ้งนี่หาตัวโล
ว่า
ดำดี
ดึงปกฟังแล้วไปยังมันบ่อยู่ฟังบ่คนคนมันรู้
ยืนดีๆเด้อพ่อใหญ่ เป็นน้ำแหที่เจ้า
เอา
เส้นเก่าเส้นเก่าว่านได้เหรอลงอ่ะ
พ่อบ่ลงบ่ครับ <laughs> ลงบ่ได้
ลงลงแต่แก้วละ
ลงตะเกียว
ครับ โอ้ยมันเอาเสื้อสิยางมันรอบเยอะไก่เสียเรียน
เอามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว อีแม่น้ำให้พ่อเห็นไปแล้ว
เพิ่นโทรมาแล้ว
เอ้ไปส่งเราอ่ะเพิ่นยันปลาเพิ่นเนา
โทรมาแล้วพุ่น เพิ่นถ่ายอยู่พุ่นละ
นี่เพิ่นยันปลาเพิ่นเนาเพิ่นว่าซื้อปลาแล้วก็สิเมื่อได้เพิ่นว่า
เดี๋ยวลุ้นแหนี่ก่อน
มามาเดี๋ยว เดี๋ยวน็อตเดี๋ยววะ มามาเดี๋ยวน็อต
เอาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับนี่
บ่มีบ่อนอาศัย
ไปยี่ต้องว่าลงนั้นไปยี่
โอ้เรียบร้อยครับน้ำลึกคือกระเจ้าว่าครับไปครับผมพาชมบรรยากาศไปเรื่อยครับผม อู้ ไปครับอู้เสียงเพลงนี่สุดยอดครับผม ไปเรื่อยครับบัตรสองร้อยครับ อันไหนครับ โอโลโน Channel ครับ ท้ายเล่นๆหัวหัวไปนี่แหละครับหมานบ่ครับหมานบ่ น้ำเลิกพ้นเนาะครับพระเจ้าว่าครับ แมนครับ อืมบัตรสองร้อยดิครับ คุ้มไหมล่ะแม่ อืมครับ <laughs> โอเคครับนี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านครับวิถีลงสระ เสร็จแล้วครับแม่เบิ่งนะครับ
ว่าแม่นหำหน่อยแฟมิลี่ส่งมือสองมา
ว้าครับ อันนี้ไทยเล่นๆหัวหัวครับเนี่ยโอ้ แบบสิบโลแล้วครับเนี่ย สิบกว่าหมดแล้วครับนี่
ว่าแม่นหำหน่อยเนี่ยเอามือสองมาบ่มือแรกว่าแม่นไปบ้านแก้มปลา
<laughs> เอ้ามีกุ้งพร้อมบ่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพรไหมครับเอาบรรยากาศให้เพราะว่าเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ครับผม เสียงเพลงดังแห้งครับมันติดลิขสิทธิ์ครับ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ